สวนพริกแม่น้ำแข็ง โอ้โห นี่คือต้นอะไร กัญชงหรือว่ากัญชา ปีนี้เราจะเก็บตังค์กี่แสนปลูกบักเพชรเนี่ย
<laughs>
โอ้โห คุณปลูกหญ้าหรือปลูกพริกครับเนี่ย
ฉันปลูก
<laughs>
ฉันปลูกหญ้า
ปลูกมา2 อาทิตย์แล้ว ตอนนี้กำลังแข่งกับฝนอยู่
มันบอกว่ามันจะปลูกขาอยู่นี่
ฝนก็ตกทุกวัน
อยู่นี่มันบอกมันจะปลูกขา
<laughs>
มันจะไปเบสตะมึงอ่ะละ
จื้อ ธุรกิจเซียนงวะหมดเลย
เบสตะมึงละไปจม ว่าเพื่อตะมึงละอันเดีย มันจะเจ้าน่ะนำเทบ่เมื่อกี้นะเปริญอยู่นะ แล้วเป็นช่างบ่ นี่ตะปรึงจะมาจอนบ่ตะน้ำ
สมอง
มันจะเอา100,000 บาท ปีโลละ10 บาทละ บัดคืออันโลละ10 บาทนะ
ปีนี้พริกน่าจะโลละเกือบ100นะ
สาธุ
อันนี้ปลูกมา1 เดือนแล้ว โอ้โห ปลูกมา1 เดือนครับ ตอนนี้กำลังแตกใบขึ้นดอกด้วย โอ้โห ปีนี้พริกราคาดีครับ โลละ100 กว่าบาท ราคายังไม่ตกช่วงนี้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในโนนมีพริก โอ้โหปลาเยอะครับสานี้ <coughs> ปลานิลตัวละเกือบโล ไซโลก็มี ปลาธรรมชาติ อันนี้ก็ไก่ครับไก่ไข่ของอาลี คอกนี้30ตัวคอกนี้อีก15ตัวแล้วเปล่า เก็บไข่ได้วันละประมาณ30ฟอง โอ้โหดูครับ ไข่แล้ว หลังนี้ไข่นะครับ ดู ผลผลิตของไก่พันไข่ครับ เกษตรกรพอเพียง ไข่ครับ ว้าว โอ้โห เข่งนี้เยอะเลย เยอะ ไข่ไม่ต้องซื้อ ปลาไม่ต้องซื้อครับ มีครบ โอ้โหนี่ก็แตกใบเรียบร้อยแล้ว โดนปุ๋ยนิดเดียวก็สวยแล้วครับสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้ผลไม้ครับ ผลไม้บนฟ้า หมากลิ้นไหม้หมากลิ้นไหม้ ชิมดแล้วครับกินตลอดปี กินมดปีก็บ่มด อันนี้ครับ หมากลิ้นไหม้กินกับลาบก้อย เด็ด นี่หมากลิ้นไหม้ครับ อันนั้นก็ได้ <coughs> มีหญ้านะครับปลูกไว้ให้วัว โอ้โหกล้วย3ต้นต้นนี้ออกลูกแล้วโอ้โหกล้วยน้ำว้าครับของแท้ ในนี้ไม่มีอะไรกินไม่ได้ครับกินได้ทุกอย่าง ปลาเต็มสระ อันนี้มะกรูด <laughs> อันนี้วัวครับคอกวัว อันนี้แม่พันธุ์ แม่พันธุ์มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8ตัวครับ แม่พันธุ์8ตัว ออกลูกปีหนึ่งปีละ8ตัว2 ปี16ตัว โอ้3 ปี24โอ้ จัดครับสุดจัดประหลัดบอก อันนี้โคขุนพลยังคำ มีหมดครับ โอ้โห โพนยังคำนะครับ ชาโลเล่ชาโลเล่ อันนี้ลูกคอกวัวลูกคอก เตรียมขุน2 ปีครึ่ง นี่ลูกคอก
หอมแก้มมาเลยเจ้าวะ
นี้เครื่องผลิตหัวอาหารสัตว์
เดินไล่เชือกเบล
บดหญ้าบดหญ้าเครื่องบดหญ้า
ในเชียร์
นี่ครับเกี่ยวมาเสร็จแล้วก็เอา มาเข้าเครื่องบดแล้วก็เอาไปให้วัว
ในเชียร์เนมอ่างเรานี่ก็เนมนะ เนาะทีละ เนมได้ละ
อิชิ
ฮะ
หวัดดีครับหน่อยเร็ว หวัดดีครับหวัดดีสวยๆนะหวัดดีครับหวัดดีครับผมชื่อเด็กชายโอชิ
เด็กชายอะไร
เร็วเร็วเร็ว เด็กชายก้องนภพัฒน์หากทักวง
เด็กชายก้องนภัส
สวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีเลยถ่ายรูปไปแล้ว
เร็ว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 หวัดดีหน่อย
สวัสดีตัวก็หมดเจ้าโอเคสวัสดีครับกันเลย สวัสดีครับนะ
บื้อบื้อหวัดดีหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
โอ้โหหวัดดีหน่อยงั้นเหรอหวัดดีหวัดดีไหม เฮ้ย สุดยอดความสน
เยอะยังแบบประจุมมันดีกว่า
เรียบร้อย <laughs> อันนี้ก็ปลูกหญ้าไว้ให้วัวครับ รอบหนึ่งประมาณ20 วันครับขึ้น เสร็จแล้วก็ตัดเป็นล็อตเป็นล็อต อันนี้ที่เก็บฟาง ทำไปแล้วยังบ่เสร็จ ยังไม่เสร็จ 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 รองบครับ มุงหลังคา งบหมด